ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดรูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างในสามตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไปหนึ่งร้อยมันจะได้มาสามร้อยถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณสี่ร้อยคือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อย ส่วนคำว่ารูดนะคะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับ สมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับ รูดศูนย์หน่อยนะครับ ก็คือศูนย์ หนึ่งไอ้ศูนย์ ศูนย์จนถึงศูนย์ เก้าครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามอะไรประมาณนี้จนถึงศูนย์ เก้าไปกลับบนล่างด้วยนะครับ มันจะเป็นทั้งหมดสามสิบแปดประตู แต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่สิบเก้าแต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็นสามสิบแปดประตู เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง มันได้กำไร เช่นรูดศูนย์ไปสิบบาท เราจะลงทุนไปสามร้อยแปดสิบบาท ถูกมานะครับ ถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่ายเก้าสิบ บางที่จ่ายเจ็ดสิบ อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่ายเจ็ดสิบ อ่ะ ถูกมาก็ได้เจ็ดร้อยครับ เราลงทุนตัวละสิบบาทไปสามร้อยแปดสิบลบสามร้อยแปดสิบบาท เหลืออยู่สามร้อยยี่สิบบาทครับ นี่คือกำไร ลงทุนไปสิบบาทถ้ารูดศูนย์นะ นี่คือกำไรคือสามร้อยยี่สิบบาท สามร้อยยี่สิบบาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับ กินข้าวได้กี่คาบ เราอย่าไปซื้อเยอะ เราถูกทุกวัน เพราะหวยมันมีทุกวัน เราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไร แต่ถ้าที่ไหนจ่ายเก้าสิบ จะได้กำไรห้าร้อยยี่สิบ คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลย คือห้าร้อยยี่สิบ คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะหกคู่นี้ให้นะ แต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้น แต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูดเก้ารูดเก้าไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิ รูดตัวละร้อยหมด สามพันแปดร้อย ถูกมาก็กำไร สามพันสองร้อย อืม ถ้าจ่ายบาทเจ็ดสิบนะที่ไหนเก้าสิบก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับ แต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะ เช่นศูนย์ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณสองโอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อย ทุนน้อยก็รูดห้าบาท อืม ทุนน้อยก็รูดห้าบาท รูดห้าบาทหมดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบถูกมาได้สามร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ กำไรหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยคือก็กำไรหนึ่งร้อยหกสิบก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับ ไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบ เน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับ อาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทาง นี่คือเทคนิคการรูดนะครับ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับ สวัสดีครับ
มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อโบ ชา มาตั้งไว้เพื่อ
กับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้นะครับนายกสมาคมคนนอนนอกทุกคนครับ วันนี้นะครับเมื่อวานต้องก่อนอื่นเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับถ้าใครไม่ไม่แชร์วันนี้ก็เสียใจมากเลยนะครับก็เมื่อวานต้องขอบอกว่าขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษหวยลาวครับเจ็ดงวดติดหวยลาวเมื่อวานฟันสามเจาะสามสี่สี่สามอาจารย์ไลฟ์สดให้ตั้ง ร้อยชั่วโมงหนึ่งนะแล้วก็มีลอตเตอรี่ไทยด้วยนะครับใครยังไม่ดูไปดูคลิปที่มีรูปลอตเตอรี่นะครับอาจารย์แถมแนวทางสิบหกกุมภาให้แล้วก็รีบไปซื้อซะสามหาง ไปซื้ออาจคุณอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับที่พูดมาแค่สมมุติทั้งหมดไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาดเพจจริงจะไม่ปักหมุดหวยเว็บพนันนะครับจะมีให้อุดหนุนน้ำปลาร้าออนอตตี้นะครับน้ำ เหรียญปู่ใหญ่รุ่นแรกแล้วก็พญาเล็บคุดนะครับเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับใครอยากเข้าห้องก็เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับพญาเล็บคุดก็สามร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้ค่าส่งห้าสิบเดี๋ยวผมออกให้ค่าส่งฟรีแล้วกันนะครับเป็นของมงคลเสริมโชคเสริมดวงก้างป้องกันคุณใส่นะครับก็ อ่ะใครรวยบ้างนะครับใครหนาวบ้างคอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยเมื่อวานนี่ลาวนี่เจ็ดงวดติดนะนะรวมฮานอยนะไม่ใช่แค่ลาวนะลาวนี่สามงวดที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นชั้นบนชั้นล่างงวดนั้นก็เข้างวดก่อนก็เข้าแล้วงวดนี้ก็เข้าอีกครับโหแม่นมากช่วงนี้ฮอตจริงๆอาจารย์นอตตี้เมื่อวานเข้าพิเศษกับ วี ไอ พี เนาะสำหรับแต่ปกติตายเนาะแต่วันนี้ก็จะมีฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะยอดการ subscribe ตอนนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน sub แล้วขอบคุณมากครับขึ้นมา ห้าหมื่น sub เลยทีเดียวก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวจะวางแนวทางให้ตอนนี้อยู่ที่บริษัท อ่าบริษัทโคโคโคลิ <laughs> ชื่อว่ายังไงเนี่ย
โคโคไทโคริไทโคริ
ไทยโคลีนะ
อ่าโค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 ริ
<laughs> ชื่อยาวมากครับ เนี่ยเพชรกำลังนั่งออกซิงเกิลใหม่นะครับซิงเกิลอ่า ซิงเกิลใหม่พี่เพชรติดตามได้เร็วๆนี้นะครับผมก็กำลังจะปล่อยครับ
อาจารย์น็อตเป็นพระเอก
อาจารย์น็อตเล่นเป็นพระเอกนะครับแล้วก็นนท์เป็นนางเอก <laughs> ไม่ใช่นะ นะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับฝากลูกศิษย์ติดตามด้วยนะครับอ่ารับรองว่าโอ้โห มวนแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากฝากน้ำนะครับเมื่อวานกับรีวิวเพลงให้เบื้องแล้วนะครับกับรายการตอบรับอย่างดีนะครับวันนี้ก็วันนี้มาทดสอบสินค้าใหม่ที่จะลงสนามเร็วๆนี้ก็เป็น เป็นทางด้านกะทินะครับตาเกาะช้างนะครับถ้าใครเห็นอยู่ที่เซเว่นนะครับหรือว่าโลตัสอะไรต่างๆก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ของอาจารย์แล้วก็พี่เพชรเองนะครับแล้วก็ปลาร้าตำนัวนะครับจะมีแบบขวดใหญ่ขวดเล็กนะครับวางจำหน่ายให้นะครับของพี่หม่ำก็ เอ็ม ยู เอ็ม ก็ใช่นะตำนัวจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ตำนัวนะครับอันนี้ก็อุดหนุนได้นะครับผมนะ นะครับเนี่ยรูปพี่เพชรนะครับ เนาะของออนอตตี้ก็สั่งกับทางเพจออนอตตี้นะครับถ้าใครอยากได้แถวบ้านก็เข้าไปอยู่เซเว่นมีไหมเฮีย
เซเว่นจะมีเร็วๆนี้ครับ
เซเว่นจะเข้าเร็วๆนี้ตอนนี้ก็อยู่โลตัสเนาะ
ครับ
โลตัสกับแมคโครนะครับ
โลตัสกับแมคโครครับ
นะครับก็แล้วก็จะมีกะทิเกาะช้างมีน้ำมะพร้าวกระป๋องนะครับติ้มกระป๋อง <laughs> ไอ้นี้ไม่เกี่ยวนะอันสุดท้าย
กินกระป๋อง เออ
<laughs> นะครับก็แก้ว <laughs> ไม่ใช่แค่ไข่ซองหนูหิ้วแล้วคันนี้ว่าไป นะครับก็ฝากทุกคนด้วยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้แนวทางกันเลยเอาปากกากระดาษขึ้นมาครับ นำหนึ่งไล่สดยังเยกใน TikTok <laughs> อ่ะ วันนี้นะครับสูตรก็ เนี่ยวะ วันนี้ผมคิดว่าสองจะย้อนนะครับวันนี้ฟันสองรูดสองวิ่งสองเลยก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามที่พูดมาทั้งหมดคือสมมุติ นะรูดสองวิ่งสองครับสองศูนย์ สองแปด สองสี่อืมมันห้องหาไปเนาะนนเป็นเรื่องตัวมันเด้อ สองสามห้องหาไอออดด้วยน่ะ สองเก้ามันจำเจ้าของได้ดิ มันห้องหาครับ สองห้ามันคิดว่าแม่มัน สองศูนย์นะครับฟังอีกครั้งสองศูนย์ สองแปด สองสี่ สองสาม สองเก้า สองห้า สามแมวสามตัวมีสองศูนย์แปด สองศูนย์สี่สองสามเก้าฟังอีกครั้งสองศูนย์แปด สองศูนย์สี่ สองสามเก้านะครับอย่าลืมตัดศูนย์แปด ศูนย์สี่แล้วก็สามเก้านี่เลขนี้ระวังเลย นะจริงๆเม็ดเดียวผมชอบสามเก้านะแต่ถ้าจะเอาตามหลักคือผมชอบสองศูนย์ครับวันนี้ ก็ฝากสองศูนย์กับสามเก้าเป็นตัวเน้นให้แล้วกันนะครับ แชร์ให้ด้วยนะครับใครรักผมก็แชร์นะฝากติดตามช่องออนนอตตี้ด้วยอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอาจารย์น๊อตตี้ขอลาทุกคนไปก่อนขอให้เฮงรวยๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีนะครับขอให้ทุกคนห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ตอนเย็นขอให้ร่ำรวยอีกครับบ๊ายบายคิวแฟนเก่าเธอ นี่คือบริเวณด้านในนะครับก็จะข้างหลังนี้เป็นคุณพ่อของอาจารย์ท่านอาจารย์แหม่มปูใหญ่แต่ตรงนี้ก็จะมีลูกปิงปองนะครับที่สามารถเสี่ยงโชคได้นะครับผู้คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะข้างในนี้ก็จะเป็นน้ำตกเดี๋ยวพาเดินดูแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งก็จะเดินดูก็จะเป็นถ้ำบริเวณนะ น้ำตกนะผู้คนก็มาเที่ยวกันมากมายนะครับ
ตั้งตั้งจิตตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจ
ครับ ข้างในก็ครับ <laughs> เอ้าอันนี้ยัง ทำเป็นน้ำตกนะครับเย็น เยือกเย็นมากครับตรงนี้ นะครับ ทำก็ระยิบระยับเลยนะครับมีน้ำตกด้วย ธารน้ำไหล สวยครับข้างในถ้ำนะครับ
มาจากอุดรเลยนะ
<laughs>
ขนาดอาทิตย์ที่แล้วก็มาที่นี่ยังไง
ครับอืมอาทิตย์ที่แล้วพอเจอกันบ่ครับ
ครับที่เราไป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 
ผมไปใส่
ไป
แจกยังไปแจกไปมอบของขวัญ
แจกของโฮมแจก
โอ้ไปอยากฟังผมน้ำพี่เพชรสหรัฐครับ
อ๋อแบบมาหลักศึกษารัฐบอก
ครับพี่เพชรกับพี่หม่ำจะไปน้ำกันครับ
เอามาหนีเงียบเลยนะผมเลย
ครับ มื้อนี้คือคักจักหน่อย <laughs> เขามาแก้บนหมอลำ
อ๋อ
ครับ
ลูกไรบ่ครับ
กระถือหลักล้านอยู่ครับมือมือก้อนนะแก้บนไข่หมื่นฟองวันนี้หมอลำครับ
อยู่วาสนาบ่กันนี้ก็เคยได้มาไกล บ่ได้บ่นเรื่องเลขกับบนขอท่อ
เพิ่นกะเรื่องเลขเรื่องงานเพิ่นได้น้ำครับ
อันนี้มันสิลงสอท่อดอก
อ๋อ ครับเขาขอเอาน้ำพ่ออยู่ในถ้ำนี่ครับ
อ๋อนี่ไง
แม่นเนาเนาแก้บนกับเหล้าขาวแม่นครับแต่ไว้ครับข้างหน้าก็เป็นไข่ไก่อันนี้กับเหล้าขาวของพ่อ
บนทางนาใครลอยฟ้อง
ครับ อ่าครับอันนี้จะได้ไว้ครับกันไข่ครับ
อันนี้เราขาวเนาะ
ก็มีทีมงาน ต้องเดินเบิ่งเรื่อย
พาเด็กหน่อยก็มา
ๆเด็กหน่อยไหม <laughs> คือคือ
โอ้ย บ่มีกล้องเลย
โมมีโมมีโมมีเลย
มันต้องมีคนมาสอนบอกคน
จริงๆไอ้ไอ้ตายมาเผาจะไปอยู่ใส่มัน
แต่ใต้อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมยางไม่จอบเราก็ได้
เออ จอบจอบบอก
อันนี้ได้หน่อยยางมากผมก็จอบก็ได้
อืมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มาขอพรนะครับ ตรงนี้กราบไหว้ขอพรนะครับ ทุกคนก็จะมาขอพรกัน นะครับตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือ ท่านอาจารย์แหม่มคือพ่อของอาจารย์น๊อตตี้นะครับใครขอพรอะไรก็จะสำเร็จครับ ผู้คนก็จะ พี่ๆเข้ามาจากอุดรนะครับเพื่อมา ขอพร ที่นี่มาสองรอบแล้วนะครับ เสียงอาจจะเบานิดนึงเพราะว่า พี่ๆเขาขอพรอยู่นะครับ ในบริเวณด้านในถ้ำ
หมดจะเล่น แค่นอ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพาลูกศิษย์ทุกคนนะครับ เข้ามาดูเพจจริงของอาจารย์น๊อตตี้นะครับก่อนอื่นเลยเราค้นหาเพจว่าอาจารย์น๊อตตี้คนขี้เหงานะครับ ก็จะเป็นตามที่เห็นด้านหน้านี้เลยนะครับ ภาพปกก็จะเป็นภาพนี้นะครับนั่งปกพญานาคนะครับ ตอนนี้คนกดติดตามอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย แล้วนะครับ เอ้ยกดถูกใจรูปนี้นะครับอ่าไทม์ไลน์ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นป้ายนะครับ คนผู้ติดตามตอนนี้ สองหมื่นแปดพัน นะครับ เพราะว่าเพจอื่นนะครับปลิวไปแล้วที่เห็นนอกจากนี้คือเพจปลอมนะครับเพจจริงก็จะมีเพจนี้นะครับ ตอนนี้เล่นเพจนี้เป็นเพจหลักนะครับ ผมยังไงก็ติดตามเพจนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะ กับอีกเพจหนึ่งตำหนักปู่ใหญ่คนอันนั้น สามแสน กว่าคนนะครับ ก็จริงเหมือนกันแล้วก็ณัฐพงศ์อันนั้น สองล้านกว่านั้นก็จริง อันนี้พอกดเข้ามาก็กดให้มันเป็นถูกใจแล้วถูกใจแล้วกำลังติดตาม และตรงกระดิ่งนี้ให้กดเข้าไปครับ กดเข้าไปมันจะมีตรงฟีดข่าวตรงนี้ให้เราตั้งเป็นกดเข้าไปเลย ให้เป็นรายการโปรด นะครับ เลือกรายการโปรดแล้วกด แล้วก็ตรงวิดีโอนี้ให้เลือกเป็นทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดทุกอย่างนี้เป็นทั้งหมดแล้วก็กดออกได้เลยครับ นี่ก็จะถูกต้องครับเพจจริงตอนนี้ สองหมื่นแปดพัน เด้อนะครับ ฝากทุกคนเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับ อาจารย์น๊อตตี้คนขี้เหงาครับ
มีดีที่โคตรนัว เกิดเป็นคนอีสานเฮามักคือกันเนาะปลาแดกบ่แปลกที่มักปลาแดกมันแซ่บนัวบ่ว่าสิอยู่หม่องใดมันสิงในใจเด้อความนัวบ่เชื่อก็ลองเบิ่งตัวปลาแดกนัวของบ้านเฮา นัวอีหลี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 ปลาแดกนอตตี้นัวอีหลีนัวอีหลีบ่ได้ตัวตำเล่าวตำปลาตำมัวมาลองเบิ่งตัวสิฮู้ว่านัวอีหลี นัวอีหลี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 ปลาแดกนอตตี้นัวอีหลีนัวอีหลีบ่ได้ตัวนัวหลายจนลืมเมียลืมผัวมาลองเบิ่งตัว ปลาแดกนอตตี้ มีดีที่โคตรนัว นัวอีหลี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 ปลาแดกนอตตี้นัวอีหลีนัวอีหลีบ่ได้ตัวตำเล่าวตำปลาตำมัวมาลองเบิ่งตัวสิฮู้ว่านัวอีหลี นัวอีหลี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 ปลาแดกนอตตี้นัวอีหลีนัวอีหลีบ่ได้ตัวนัวหลายจนลืมเมียลืมผัวมาลองเบิ่งตัว ปลาแดกนอตตี้มีดีที่โคตรนัว
ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
สันติจกัมมัง
อสันจิตจะกัมมัง
อสันติจกัมมัง
ขมันตุเม
ภะวันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวะตุเม
ภวะตุเม
กรรมใด
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน
เท
นิพพานังิปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ
ด
นะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับ ใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมิตรสุยนะครับ ซื้อเลขกับว่าถือการงานการเงินกับว่าดีนะครับ ได้มาเท่าไรก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับ อย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ